ห้าแสนล้านบาทที่ลงทุนไปได้อะไร ได้รักษาหน้า ว่าได้ทำตามที่ได้หาเสียงไว้แล้ว ถึงแม้ว่าหน้าตาของนโยบายเนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนกับตอนที่ได้หาเสียงเอาไว้เลยตั้งแต่ต้น ได้เพิ่ม จี ดี พี เต็มที่เต็มที่เลยนะนี่เอาประมาณการของทางกระทรวงการคลังเลยที่บอกว่าได้ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งเป็นประมาณการอย่างสูงที่สุดเท่าที่จะมีสำนักวิจัยไหนวิจัยมาแล้วนะคะก็ยังได้แค่ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาท วินยูชนกันท่านประธานลงทุน ห้าแสน ล้านได้คืน สามแสนห้าหมื่น ล้าน อย่างนี้มันเรียกคุ้มไหมคะ แล้วสิ่งที่เราจะเสียค่ะ เราเพิ่มความเสี่ยงทางการคลังให้กับประเทศ ตอนนี้นี่ไม่มีปัญญาจะรับมือกับสถานการณ์อะไรที่มันฉุกเฉินเข้ามาแค่ฝ่ายค้านพูดว่าต้องมีมาตรการเฉพาะหน้าวิ่งหาเงินอ้าวเงินไม่เหลือแล้วเพราะว่าต้องเก็บไว้ทำ ดิจิทัลวอลเล็ต ยังต้องเสียอีกคือว่าต้องทำผิดกฎหมาย อีกหลายข้อสุ่มเสี่ยงค่ะสุ่มเสี่ยงที่จะทำผิดกฎหมายนะคะซึ่งการทำผิดกฎหมายในครั้งนี้ถ้าสามารถทำต่อไปได้เนี่ยมันจะสร้างบรรทัดฐานที่ผิดๆในการบริหารจัดการงบประมาณไปในอนาคตซึ่งอาจจะสร้างความเสียหายที่เราประเมินไม่ได้ สิ่งที่จะเสียอีกก็คือว่าเราอุตส่าห์ลงเงินไป ห้าแสนล้าน แต่กลับสร้างกลไกเงื่อนไขโดยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจเนี่ยเพื่อที่จะเอื้อค้าปลีกรายใหญ่ แล้วก็กีดกันรายย่อยโดยไม่รู้ตัวจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้มีการแก้ไข เสีย โอกาสที่จะได้แก้ปัญหาเศรษฐกิจเฉพาะหน้าให้กับประชาชน เพียงเพราะว่าเราจะต้องกักเงินส่วนหนึ่งเอาไว้เพื่อไปทำโครงการนี้ในตอนปลายปี และยังมีอีกโอกาสอีกหลายโอกาสที่จะต้องเสียไปที่จะได้ทำนโยบายอื่นๆเพราะภาระที่มันจะเกิดขึ้นต่อจากนี้มันไม่ได้จบแค่งบประมาณหกเจ็ดแล้วก็หกแปด มันจะตามเราไปอีกจนถึงหกเก้าเจ็ดศูนย์ต่อไป